สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เพาะพันธุ์กระบองเพชรนะคะแคคตัสเนี่ยค่ะ เขาจะมีลูกของเขาเยอะแยะไปหมดเลยตรงเนี้ย เราก็จะแยกหัวตรงนี้ออกนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกได้เลยเราไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรทั้งสิ้น เราก็เสียบลง กระถางที่เราเตรียมไว้ กระถางก็มีดินนะคะที่ผสมทรายแล้วก็เม็ดเพอร์ไลท์เนี่ยค่ะ สีขาวๆเนี่ยแล้วก็เปลือกไม้แค่นั้นละค่ะ น้ำดินก็รดน้ำให้ชุ่มๆแค่นั้นนะคะ เนี่ยค่ะกระถางก็แล้วแต่ชอบหัวเล็กหัวใหญ่เราก็ใช้กระถาง หัวใหญ่แล้วก็ใช้กระถางใหญ่หัวเล็กเราก็ใช้กระถางเล็กนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาที่ อย่างนี้เลย เสียบลงไปเลย ง่ายๆค่ะเราไม่ต้องไปทาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้ามันเล็กแล้วก็ ใส่อันเล็กไป กระถางหนึ่งเพื่อนๆคิดดู เป็น 20-30 กระถาง ปลูกขายนะคะ ปลูกขายหรือว่าประดับ ทำเป็นธุรกิจก็ ขายได้ค่ะ ที่ตอนนี้โควิด -19 นะคะทำให้คนว่างงานแล้วก็อยู่บ้าน แล้วก็มาทำธุรกิจขายกระบองเพชร ขายออนไลน์นะคะ เนี่ยค่ะอันใหญ่แล้วก็ใส่กระถางใหญ่ ตัวนี้มันจะโค้งๆหน่อย หาที่คีบนะคะไม่งั้นหนามจะปักมือถุงมือก็ทะลุค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีราก แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่กระถางใหญ่ดีกว่าตัวนี้ นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะวางลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็ กิ่งเล็กๆเงี้ย กิ่งเล็กๆแล้วก็ใส่กระถางเล็ก ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยนะคะ ใส่แค่ดินกับกระถางลงไปน้ำยาไม่ต้องใส่เลย เยอะมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าหัวหนึ่งเขาจะมี จำนวนลูกๆเขาเท่าไหร่ นี่ได้เท่าไหร่แล้วคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 18กระถางแล้วนะคะทีนี้เรามาดู เขาจะเหลือเท่าไหร่ถ้าเราได้เด็ดเราก็เด็ดออกให้หมดเลย18 19นะคะ20 21 22 23 24 25หัวเล็ก26 27 28 29 30 31 32 33ค่ะ33ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ออกมาอย่างนี้อีกนะคะ ให้เราได้ ทำขายคือเราซื้อหนึ่งกระถางเป็นแม่พันธุ์เราขายได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ขายง่ายๆอากาศเขาก็ชอบอากาศร้อนนะคะไม่ชอบน้ำเป็นพืชทะเลทราย เนี่ยค่ะ ง่ายๆตัวนี้ก็เหมือนกันก็ทำคล้ายๆกันนะคะ เยอะมาก เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำเป็นไม้ประดับ ไว้ในโต๊ะคอมหรือว่าในบ้านนะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นการค้านะคะเนี่ย เราไปขายแค่ กระถางละ เท่าไหร่ที่เมืองไทยเขาขาย
39
39นะคะคิดดู คูณออกมาเพื่อนๆคิดว่าจะได้เท่าไหร่ ทำขายรวยนะคะ ทำทุกอย่างค่ะลงมือทำเลยใส่ใจ ว่างๆทำไป ก็ขอจบการทำ คลิปปลูก กระบองเพชรหรือว่าแคคตัสแค่นี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมสอบถามใต้คอมเมนต์นะคะ ทำขายรวยนะคะ ขอให้ลงมือทำต้องการสิ่งไหนก็ให้ลงมือทำสิ่งนั้นรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักก็จะมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะโชคดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย